มา แล้วน้องว้าฮ่า จับไปให้หมด อย่าให้เหลือ ฮ่าฮ่าฮ่า
โดนยิงไม่เป็นไก่ย่างเลย <laughs> ต่อไปเรามากินปลาเผากันดีกว่า ดูสิกลายเป็นไอรอนแมนตัวใหญ่ยักษ์เลยอะสีแดงเลย
นัชชามาแล้วค่ะ
ก่อนรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะ สวัสดีเช้าอันสดใสนะ หุ่นยนต์โกโกวาก็เลยพาเหล่าไดโนเสาร์ออกมาเดินเล่นที่ทุ่งหญ้านะ โอ้โห ไข่แม่ทีเล็กเนี่ยใบใหญ่น่าดูนะเหมือนจะฟักออกมาจากไข่แล้วแหละน่าตื่นเต้นจังเลย ไม่นะดูท่าจะไม่ตื่นเต้นแล้วล่ะ
มา แล้วน้องว้าฮ่า มาเลยพวกไดโนเสาร์อร่อยอร่อยทั้งนั้น จะจับกินให้หมด เล
พวกมันมาแล้วรีบวิ่ง
ย ว้าฮ่าฮ่าฮ่า จะหนีไปไหน มาให้จับกินซะดีดี จับไปให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว ฮ่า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  จับแล้วนะ เจ้าไดโนเสาร์ น้อย เรียบร้อย
แย่แล้วอ่ะเสร็จมันอ่ะทุกคนดูสิ แม่ไดโนเสาร์ร้องใหญ่เลยนั่น โอ้โห มันเอารถ10 ล้อ มาขนไข่ไดโนเสาร์ไปแล้วทุกคน แม่ทีเล็กอ่ะร้องไห้ใหญ่เลย น่าสงสารแม่ทีเล็กจังเลยอ่ะโอ้โห แล้วแบบเนี้ยใครจะมาช่วยแม่ทีเล็กตามไข่ไดโนเสาร์คืนละเนี่ย ไม่ต้องร้องนะแม่ทีเล็กเดี๋ยวเราเรียกฮีโร่มาช่วยกันดีกว่า ว้าวไอรอนแมนมาช่วยเราแล้ว ลุยมันเลยไอรอนแมนโอ้โหดูดิ มีเลเซอร์มีพลังเยอะแยะเลยนะต้องจัดการเจ้าสัตว์ประหลาดได้แน่นอน ดูท่าแข็งแรงน่าดูไอรอนแมน ไปบินไปจัดการมันเลย ลุย
คิดว่าข้าจะกลัวไอรอนแมนกระจอกกระจอกหรือไง แน่จริงก็มา
เดี๋ยวก็รู้ รู้จักไอรอนแมนหรือเปล่าล่ะ
มาเจอกันหน่อย
แกเสร็จแน่เจ้าไซเรนเฮด
It's the battle of the century! Fight!
โอ้ย โกรธแล้วนะ ได้เวลาเอาจริง ฮ่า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 กระจอกนี่นาไอรอนแมน
อ้าวไอรอนแมนละพลาดท่าเสียทีไปแล้วทุกคนสงสัยต้องขอความช่วยเหลือจากซุปเปอร์ฮีโร่คนใหม่ซะแล้ว ขอเก่งๆเลยนะ ไซเรนเฮดมันเก่งมากเลย หุ่นยนต์โกโกวาเหรอเนี่ย ลุย
เข้ามาเลยหุ่นยนต์โกโก้วา ฮ่าฮ่าฮ่า
โดนยิงไม่เป็นไก่ย่างเลย <laughs> ฮ่า ต่อไปเรามากินปลาเผากันดีกว่า เรียบร้อยวันนี้ได้ทั้งไก่ย่างปลาเผาเลยสุดยอด
บังอาจทำลูกน้องข้าหรือไง
ยนต์โกโกวา มันยังเหลือหัวหน้ามาอีกตัวหนึ่งนะ ต้องระวังด้วยล่ะ
ไม่เจ็บไม่คันสักนิด รับพลังข้าไป กระจอกนี่นา กินไดโนเสาร์ต่อ แล้วนะ
แย่แล้วทุกคนหุ่นยนต์โกโกวายังสู้ไม่ได้เลยอะเนี่ยขอกำลังเสริมอีกคนหนึ่งได้ไหมอะคราวนี้เอาเก่งๆเลยนะ โอ้โหโดเรมอนมาช่วยเราแล้ววันนี้ ว้าวสุดยอดไปเลยโดเรมอนให้ชุดเกราะเสริมพลังดูสิกลายเป็นไอรอนแมนตัวใหญ่ยักษ์เลยอะสีแดงเลย
เข้ามาเลยเจ้าหุ่นกระป๋อง อ้า อ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่
ว้าวในที่สุดไอรอนแมนก็จัดการไซเรนเฮดได้แล้ว แต่เอ๊ะเราลืมอะไรกันไปหรือเปล่า ไข่ไดโนเสาร์ยังอยู่เลย ไอรอนแมนมาช่วยหน่อย โอ้โห ไอรอนแมนกระโดดพังรถ10 ล้อกระเด็นหายไปเลย และแล้วไอรอนแมนก็ช่วยไข่ไดโนเสาร์ของแม่ทีเล็กได้อย่างปลอดภัยแหละทุกคน ดูสิ เหล่าไดโนเสาร์ก็พากันกลับจูราสสิกปาร์คแล้ว คราวหลังต้องระวังด้วยแหละเจ้าพวกไดโนเสาร์ โอเควันนี้ปลอดภัยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาช่องของเราจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆในการช่วยไดโนเสาร์ของเราต่อไปไปละบ๊ายบาย